ปัดไม่ขึ้นหรอก
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วิกนะคะ
น้าโอนะครับผม
วันนี้เราจะมาทำการแข่งขัน
เป่าแป้งหาเหรียญกันครับผม
โดยเรานะคะก็มีจานอยู่นะคะ คนละใบและมีเหรียญอยู่ในนี้นะคะ คนละ 30 บาทรักษาทุกโรค
ตอนนี้มีเหรียญเท่ากันเลยใช่ไหมครับคนละ 30 บาท
ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งมีเหรียญ5และเหรียญบาทปนๆกันนะคะใช่แต่เราจะไม่ดูจำนวนเหรียญ
อ๋อครับผม
เราจะดูมูลค่าของเหรียญ
ถ้าคาบเหรียญห้าก็ดีหน่อย
ใช่ แต่ถ้าคาบเหรียญบาทก็ต้องคาบหลายเหรียญหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าภายในเวลา 30 วินาทีเนี่ย ใครจะคาบเหรียญได้มูลค่าเยอะกว่ากัน
ไอ้ยา
เดี๋ยวพี่วิกนะคะ จะทำการใส่แป้งลงในเหรียญ
ใส่เท่ากันป่ะครับ
เข้าค่ะ เข้า
เป็นคนยุติธรรมนะครับโดยปกติแล้ว
พี่วิกเป็นคนยุติธรรมค่ะ
น้าโอก็ใช่ครับปกติเล่นก็ไม่เคยโกงไม่เคยแกล้งไม่เคยโอ้สารพัดจะดีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันเลยนะคะ 30 วินาทีเนาะ แล้วดูว่ามูลค่าเหรียญของใครจะเยอะกว่ากันนะคะ 5 4 3 2 เริ่ม
ไหนเหรียญ
ไม่ได้อะ
ตกไปแล้วเลย อ่า อ่าว่ะ
ตอนนี้นะคะจากที่บอกว่าจะเล่น 30 วินะคะ ตอนนี้ผ่านไป1นาที30 วิเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เกินมา1นาทีนะคะ
ข้ามไม่ขึ้นอ่ะ
พี่ก็ข้ามไม่ขึ้นพี่ต้องใช้คางดัน ปรากฏว่าน้าโอข้าวได้5 บาท ส่วนพี่วิข้าวได้10 บาท เย้ พี่วิเป็นผู้ชนะค่ะ น้องๆมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอะ ตอนแรกคิดว่าเป่าฟู่ๆแล้วมันคาบได้เลย
ใช่ใช่คิดว่าเป่าเบาๆแล้วมันจะคาบได้
ใช่แต่นี่คือ
เหรียญมันแบนไปกับ
มันต้อง <laughs> เป่าเยอะมากๆเป่าจนกระทั่งแบบว่าไม่มีแป้งอยู่บนเหรียญแล้วอะค่ะมันถึงจะคาบขึ้นมาได้
แป้งเข้าปากด้วย
อุ้ยดูหน้าพี่กันนะโอ๊ย
เฮ้ยชอบเป่าใส่เขาอ่ะนิสัยไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวใครชอบเป่าใส่ใครกันแน่คะ
อืมน้องก็เห็นขึ้นมา
แต่ยังไงซะก็แล้วแต่วันนี้พี่วิกก็เป็นผู้ชนะ happy รันรานะคะงั้นเดี๋ยวขอพี่วิกกับน้องโอนะคะไปเช็ดแป้งทำความสะอาดก่อน <laughs> งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะ
โดโมริกาโต
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe พี่วิกกับน้องโอด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย